สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ครูชื่อนางสาวกุลปรียา แสงแก้วค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในรายวิชาทัศนศิลป์เรื่องวรรณสีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูจะมาถามความรู้รอบตัวของนักเรียนก่อนนะคะ อารมณ์นี้สีอะไร ให้นักเรียนใช้สีแทนอารมณ์ความรู้สึกของภาพต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าโมโห อารมณ์โมโหเนี่ยใช้สีอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ใช้สีแดง บางคนนะคะอาจจะใช้สีอื่นก็ได้ แล้วภาพที่สองล่ะคะ อารมณ์ดี คนอารมณ์ดีเขาจะสีอะไรกันนะ สีเขียวหรือเปล่า อ่า นักเรียนว่าสีเขียวนะ แต่ครูว่าสีชมพูก็โอเค อ่ะ เราไปดู เรายังไม่รู้เราค่อยๆไปดูกันเลยดีกว่า ต่อไป อารมณ์เศร้า นักเรียนคิดว่าเศร้าเนี่ยควรใช้สีอะไร สีดำ สีม่วง อ่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร อ่ะ ก่อนอื่นเลย ก่อนเข้าบทเรียน วันนี้เราจะต้องได้เรียนรู้อะไร หนึ่ง ได้รู้จักสีวรรณะอุ่น และสีวรรณะเย็น สอง สีแทนความรู้สึกอย่างไร สาม ได้สร้างสรรค์ผลงานจากการใช้สี อ่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนเรื่องสีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นกันนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนครูมีกิจกรรมให้นักเรียนช่วยกันทำค่ะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มสีออกเป็นสองกลุ่มตามความรู้สึก นักเรียนเห็นสีเหล่านี้ นักเรียนคิดว่าสีเหล่านี้ควรไปอยู่ในวรรณะอุ่นหรือสีวรรณะเย็น นักเรียนคิดว่าสีม่วงอยู่ในวรรณะอุ่นหรือวรรณะเย็น อ่ะ ไหนลองแบบลองแยกให้คุณครูหน่อยค่ะ อ่ะ ตามที่นักเรียนแยกมา นักเรียนคิดว่านักเรียนแยกกันถูกไหมคะ ครูมีเฉลยมาให้ค่ะ อ่ะ สีม่วง มันอยู่ในความรู้สึกที่อุ่น ก็เลยได้อยู่ในสีวรรณะอุ่นนะคะ สีแดง อ่ะ สีแดงมันก็บอกอยู่แล้วว่าแบบมันร้อนแรง มันอบอุ่น อันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป กลุ่มสีที่ให้ความรู้สึกเย็น สีชมพู สีชมพูนี่ให้ความรู้สึกเย็นไหม นักเรียนคิดว่า ครูก็ว่ามันให้ความรู้สึกเย็น สีฟ้าอย่างเงี้ย มันคือแบบว่าร่มรื่นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เอ้ย อบอุ่น มีความแบบเย็นสดสดชื่น สีเขียว สีเขียวคือแบบป่าไม้สดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้แยกสีกันมาแล้ว นักเรียนนักเรียนก็ได้รู้แล้วนะคะว่า การแบ่งสีตามวรรณะ เขาเรียกว่าการแบ่งสีตามความรู้สึกนั่นเอง ใช่ ซึ่งสมมติว่าเรารู้สึก เย็นสดชื่นเราก็ต้องแบบว่าวรรณะ เย็นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสีแดงอย่างเงี้ยร้อนแรงมาเลย ก็คือวรรณะอุ่นนะคะนักเรียน มันคือแบ่งตามความรู้สึกของเราค่ะ อ่ะ เราได้แยกสีกันมาแล้ว เรามาดูความหมายกันดีกว่า วรรณสีนะคะ คือการแยกคุณลักษณะของกลุ่มสี ประกอบไปด้วยสีวรรณะอุ่น กับสีวรรณะเย็น ที่ให้ความร้อนและเย็น ซึ่งมีความแตกต่างอย่างเด่นชัด แต่ละกลุ่มให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ อันนี้นะคะคือการแบ่งสีวรรณะค่ะ อ่ะนักเรียนคิดว่าฝั่งไหน คือการแบ่งสีตามวรรณะเย็น หรือฝั่งไหนเป็นการแบ่งสีตามวรรณะอุ่นคะ ฝั่งที่มีสีม่วง สีน้ำเงิน สีม่วงอ่อน สีเขียว เป็นสีเป็นเป็นสีวรรณะไหนคะ สีวรรณะเย็นใช่ไหม เพราะว่ามันให้ความรู้สึกอะไร สดชื่น ต่อไปอีกฝั่งนึงที่เป็นสีแดง สีส้ม สีเขียวอ่อน มันให้ความอะไร อบอุ่น มันก็เลยเป็นสีวรรณะ อุ่น อ่า เก่งมากค่ะนักเรียน เมื่อกี้นะคะ เราได้เรียนการแบ่งสีของวรรณะไปแล้ว เรามารู้ความหมายของแต่ละสีวรรณะดีกว่า อ่ะ อันแรก สีวรรณะอุ่น สีวรรณะอุ่นคือ ชุดสีที่ประกอบไปด้วย สีส้ม สีส้มเหลือง สีแดง สีม่วงแดง ให้ความรู้สึกที่ตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูด และดึงดูดความสนใจได้ดี การสร้างสรรค์ผลงานควรที่จะมีสีวรรณะเย็นประกอบด้วย ทำให้สี ทำให้ผลงานเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น ดีกว่าที่จะมีสีวรรณะอุ่นอย่างเดียว เพราะมันจะทำให้เราแบบ มันจะดู สดใสไป อบอุ่นเกินไป แล้วแบบไม่มีสีอะไรมาตัดเลย เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้รู้ความหมายของสีวรรณะอุ่นไปแล้ว ต่อไป เรามารู้ความหมายสีวรรณะเย็นกันดีกว่า สีวรรณะเย็นเนี่ยประกอบไปด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีม่วงน้ำเงินนะคะ ส่วนสีอื่นๆถ้าหนักไปทางสีน้ำเงินและสีเขียว จะเป็นวรรณะเย็น สีวรรณะเย็นเนี่ยให้ความรู้สึกเย็น สดชื่น ในขณะเดียวกันที่ มันก็แบบว่าทำให้รู้สึกเศร้า น่ากลัว สงบ และก็สุขุมไปด้วย นักเรียนเคยเห็น เคยเห็นสีที่แบบว่า มีแค่สีดำ สีม่วงอย่างเงี้ยไหมคะ มันทำให้เรา หม่นหมอง ท้องฟ้าที่แบบมีแค่สีม่วงอะไรเงี้ย มันทำให้แบบว่าหม่นหมองไปหมดเลย ดังนั้นถ้าเราจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรอย่างเงี้ย เราควรที่จะสร้างสรรค์ให้มัน balance กันนะคะ ถ้าเรามีสีวรรณะเย็นแล้ว เราก็ควรมีสีวรรณะอุ่นเพื่อแบบว่ามาตัดกันทำให้แบบผลงานดูน่าดึงดูดมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองทำค่ะ ชื่อว่าสร้างสัญลักษณ์สีของตนเอง ให้นักเรียนสร้างสรรค์สีสีสัญลักษณ์ของตนเอง หรือภาพที่ใช้สีเพื่อแสดงอารมณ์ ความหมายที่ตัวเองอยากสื่ออ่ะอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะก็คือสีโปสเตอร์ สอง อุปกรณ์วาดรูป ดินสอ กระดาษ อันนี้นะคะคือตัวอย่างผลงานค่ะ เขาชื่ออลิสา แต่เขาวาดหอยทาก เขาอาจจะเป็นคนช้าก็ได้ นักเรียนลองแบบตีความอะไรเงี้ย แต่ว่าครูให้ทำแบบเป็นของตัวเอง ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนแบบ เรียบๆ เราก็วาดแบบว่าท้องฟ้าลำธารอะไรเงี้ย ก็แบบให้มันสื่อความหมายเป็นเรามากที่สุดค่ะ คุณครูนะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟัง เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย